สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมากินมะปราง เดินผ่านครับ เห็นสุกแค่ลูกเดียวเองอ่ะ นี่ฮะที่เหลือก็หามๆนะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ มะปรางปีนี้เพื่อนๆ ดอกทุกกิ่งทุกก้านขาวทั้งต้นนะครับ พอสักหน่อยก็ร้อนจัดเนาะเพื่อนเนาะร่วงหมดเลยครับ นี่เหลือไม่กี่ลูกเอง แต่ก็ยังพอได้กินนะครับ กินโชว์ดีกว่า ต้นนี้หวานนะครับ หวานมากหวานมาก เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันดีกว่าครับเพื่อน โอ้นี่ก็สุกแล้วครับ ต้นนี้ก็หวานนะ หวานนะครับต้นนี้ นี่เพื่อนๆรอยนกเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้ตากล้องชิมนะครับ หวานอร่อยครับผม เด็ดหัวออกกินได้เลย วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาชิม มะปรางเนาะดูอีกก็เหลือแต่สูงๆแล้วต้องใช้ไม้สอยแล้วนะครับโอ้นี่ไงรอยนกกินไปหมดละ วันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับมะปรางอร่อยๆของบ้านพันไม้พอเพียงนะครับสวัสดีครับ